ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ID มูนนักปั่นกันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ไปทำตัวแม็กมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มี197เพชรใช่ไหมผมก็มีรับอีกนะครับ นี่ ผมจบลีกทอง3นะ ขึ้นไม่ไหวนะครับ โอ้โหเดือดจัดเลยนะครับ เป็นลีก PVP นี่คือเดือดจัดนะครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับ200พอดีนะครับ ถามว่าผมจะลั่นตู้ไหน ผมก็จะคงลั่นตู้นี้แหละนะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เขาเรียกว่าบิวกันบิวกัน มา ไป โช คันธนู เอื้อ เอื้อเอื้อกูแตก ทุกคนรู้ปะตอนนี้ที่ผมเปิดพร้อมกันอีกเครื่องหนึ่งอะทุกคน แล้วตอนนี้ไอดีหลักอะผมออกปืนเว้ย แต่ไอดีเนี้ยออกเกลือ ก็ถือว่าดี ผมก็คิดไว้อยู่ว่าถ้าสมมติเปิดพร้อมกัน2อันเนี่ย มันจะมีอันหนึ่งที่ออกไหม แต่มันก็ออกปืนไง อีกไอดีหนึ่งอะ โอเคทุกคนเรามาเปิดการันตีกันต่อนะครับ ไป ผม7รอบเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7โอ้ ออกมาทำไมอีกเนาะ โอ้แต่ก็ดีที่ไม่ออก6ดาวนะโหแต่เสียดายไม่ใช่7ดาวชิ้นสีถ้าเป็นธาตุไฟนี่ผมก็ยังโอเคอยู่ แต่เป็นธาตุน้ำมาดิโอกาสออกหน้าลูกเต๋าผมออกหน้าแย่ว่ะ โหตกแต่งนี่ผมมีเยอะมากแล้วนะครับ เยอะจริงๆนะ โอ้ ผมเค็มจดเนี่ยผมเค็มจัด ทีนี้ จะเกิดแต่ดูคุมกำเนิด โอ้โห จบเลยชีวิต โอ้ โห ตกแต่งดิ3 หรือ 5 6 7 ชิ้นแล้วว่าโอ้โหครบแต่งกันมีเยอะไปไหนครับเนี่ยช่วงหน้านี่มีชิ้นเดียวนะครับ โอ้โหชีวิตนะครับโอ้โหจะได้ปืนแสงเนี่ยไม่ได้นะ โอ้จบเลยนะครับเพชรเหลือ2แล้วด้วยนะหมดตูดหมดตัวกับเธอไปเท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็เพิ่งไปทำ ไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะผม แต่ช่องท้ายผมเหลือเยอะไงผมก็เลยเอามาใส่ดีๆให้ได้นะ เนี่ยคือใส่ดีสุดแล้วทุกคนมันได้เท่านี้นะ ได้เท่านี้จริงๆนะครับไม่ไหวไม่ไหว ใส่ดีกว่านี้ <laughs> ไม่ได้ โอ้ย เริ่มเข้าสู่ความเกลือของ ID นี้แล้วสินะ หมายแหละ ID นี้คือแบบว่าเกลือจริงนะครับตอนนี้คือเกลือจัด ตัวก็ไม่ได้เกียร์ก็ ไม่โดนได้ <laughs> โอ้ยขาดไอ้ปืนน่ะเสียดายไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้นะก็ต้องเล่นต่อไปนะครับ แต่ถือว่าโอเคแล้วแหละอันนี้คือแบบว่า อย่างน้อยก็ได้ชิ้นแบบโกงๆมาหลายชิ้นนะครับสำหรับ บี้ที่ผมเสียไปผมมองว่าก็โอเคนะถือว่าคุ้มค่านะ เฮ้ยอ๋อมี11มีคนมาตีแล้วผมแพ้ให้เขาไปให้ไปนะ ไป ตกมาลีกเงิน3จากทอง3ผมว่าไอดีนี้จะขึ้นยากเพราะว่าตัวกากมากนะครับ แต่ต้องรอออกอะเก็บไปเรื่อยๆนะ รอเปิดเรื่อยๆแล้วอะตอนเนี้ย เปิดตั๋วเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ เผื่อมันจะออกกับเขาบ้างนะครับ โอ้เสียดายอะผมอยากได้ปืนนะปืนก็จะได้เอามาช่วย เขาเรียกว่าไงนะ เอามาช่วยให้โมนักปั่นผมโหดกว่าเดิมนะ แอบเสียดายแค่ตรงนี้แหละ ไปได้อยู่ได้อยู่ เป็นเศร้า ไม่เป็นไรถือว่าไอดีนี้เกลือเพื่อไอดีหลอกให้หลักของปืน นะ คิดในแง่บวก โหแต่ตึงนะตึงนะโหแต่ตัวนี้ไม่ใช่บินหอยทากนะครับตัวนี้ นี่น่าจะ บินเดอะแฟตนะครับโอ้โหต่างกับตัวที่เคยเจอนะครับไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนกับตัวที่เคยเจอนะครับตัวนั้นนี่คือตีเบาคาเป็นหอยทากนะครับตัวนี้ตีแรงนะครับตีแรงเดินไวนะครับ โอ้โห ผมต้องพัดแช่ไปก่อนเลยนะครับดูทรงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไหวไหวไม่โดนตัวบินตีบ้านแตกก็พอ เฮ้อเป็นไง ไหวไหวเว้ยไหวเว้ย ตอนนี้คือไม่มีตัวเอาเกียร์ดีๆใส่นะ ผมก็น่าจะโยกไม่ได้แล้วแหละ มันดีสุดแล้ว ชุดเนี้ย ไม่รู้จะโยกไงละดีสุดละ ไป ลานันต่อ ไหวเว้ยไหวเว้ย เกียร์ผมตึง เชื่อมั่นในเกียร์ โหแต่เมโกมินนี่ยืนไกล skill ไม่ถึงเลย โอ้โห เมกูมินมันยิงไม่ถึงเมกูมินนะดิ ไอโมนักปั่นให้เดินถึงแล้วถึงแล้วตอนดันระยะถึงแล้วถึงแล้ว เริ่มถึงเริ่มถึง ถ้ามีตัว damage สักตัวเนี่ยจะดี อันนี้ตัวชนผมว่าโอเคละ ถือว่าโอเคมากแต่ว่าตอนนี้ขาดตัว damage ตอนนี้มีตัวป่วนละ อันนี้ขาดตัวแบบ damage ที่ไว้ใจได้จริงก็อยากได้ collabo รอบนี้นะ ไอดีเนี่ยคืออยากได้ตัวอะไรก็ได้ตอนเนี้ยที่มาช่วยทีมหน่อยหนักละตอนเนี้ยหนักอาการหนัก มันไม่มีอะไรเลยจริงๆไอดีเนี้ยมันหนักเกินอ่ะ มีแค่เกียร์ครับตอนนี้ รอวันเกิดอาจจะไม่ใช่วันนี้ ไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ย เชื่อไหมเดี๋ยว Hurry Up ในพลิกอีกเนี่ยผมว่านะ Hurry Up นี่คือสยองจัดนะครับ โอ้โหนี่ไงอาฮ่าผมว่าแล้ว คดีพลิกตอน Hurry Up นี่แหละ โอ้โหเฮ้ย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  อาจจะไม่ หรือเปล่า อาจจะไม่นะอาจจะไม่นะหรือเปล่า โอ้โหแต่โอ้โหไม่เหลือครับอาจจะไม่เหลือนะครับ น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ โอ้โห มันยื้อได้อย่างนี้จริงๆมันควรจะชนะนะทุกคนแต่เพราะไม่มี damage ที่ดีกว่าไอ้มูนเนี่ย มันใช้แต่มูนน่ะเพิ่งแต่มูนน่ะมันไม่ไหวนะ โอ้ย ออกสักตัวเถอะโคโลโบเนี่ยไม่ออกสักตัว แล้วผมก็หลับไง เอื้อ หลับแบบตื่นเต็มตัว อะไรครับเนี่ยโอ้โห ไปเจออย่างงี้ก็ตีเลยครับ ไม่คิดเยอะ ไป อย่างนี้ชอบเลยอย่างนี้ชอบเลย โห ตอนนี้ก็แอบเล่นลำบากอยู่นะ แอบเล่นลำบากแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ มันไม่แน่นะในอนาคตผมอาจจะต้องแบบ ปั้นไอ้ตัวทาเคมิจิมาเนี่ยไม่มีตัวจริงๆนี่อาจจะต้องปั้นมันขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ตอนนี้กบก็เริ่มมานะ10 กว่าตัวนะ ด่านยากก็ยังผ่านไม่ได้ชีวิตไอดีนี้ นี่ผมพยายามดันที่สุดแล้วนะทุกคนเล่นมันเยอะมากนะไอดีเนี่ยพยายามดันแบบ เท่าที่จะเป็นไปได้ละแต่ว่า ดันไม่ค่อยไหวนะเหนื่อยดันแล้วเหนื่อย เพราะว่าเกลือนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อะไรดีนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมไปย้อมใจความเกลือก่อน <laughs> เกลือจริงอ่ะยอมเลย เริ่มเกลือละเริ่มเกลือละ ไปแล้วสวัสดีครับ